สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งลูกให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นลูกเหล็กขนาด 8 มิลนะฮะ แต่ว่าวัดจริงๆแล้วมันได้ประมาณ 7.9 กว่าๆนะครับ ไม่เต็ม 8 เป๊ะนะครับ ก็จำนวนครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลก็ประมาณ 250 ลูกประมาณนะครับ ประมาณ 250 ลูก ถ้า 1 กิโลก็ 500 ลูก ถ้า 2 กิโลก็1,000 ลูกนะครับ ประมาณนะ ผมก็ไม่เคยนับลูกว่า มัน เป๊ะหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมใช้กิโลดิจิตอลชั่งเอานะครับ มันตก 0.02 มั้ง นะฮะ หรือว่า 0.2 กรัมเนี่ย น่าจะ 0.2 กรัมนะ 0.2 กรัมนะครับ ลูกละ 0.2 กรัม นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณ 250 ลูกต่อครึ่งกิโลนะ ถ้า 1 กิโลก็ประมาณ 500 ลูกนะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ ถ้าใครสนใจรีบสั่งนะครับ ของเหลือน้อยนะครับ คือผมสั่งเฉพาะลูกเหล็กเนี่ย ผมสั่งมาจำนวนจำกัด นะครับ เพราะว่าด้วยค่าส่งที่แพง นะครับผม คือลูกเหล็กเนี่ย มันถ้าเป็น 1 กิโลเนี่ยค่าส่งมันจะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่าส่ง EMS เนาะนะครับ มันแพง นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันแพงนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับจำหน่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าจำหน่ายแค่ยางอย่างเดียว ลูกเหล็กก็ขายด้วยนะครับ ก็เพจ We Shoot Steel Ball นะครับ ทักมาได้นะครับ ราคามีแจ้งไว้ในวิดีโอแล้วเนาะนะครับ ก็ถ้าใครแค่อยากรู้แค่ราคาก็ ดูในวิดีโอก็ได้นะครับผมแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คนนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับผมก็สั่งยางมาอีกแล้วนะครับผมจำนวน 10 คู่นะฮะ แล้วก็ลูกเหล็กด้วย นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ